มีประเด็นอีกแล้วครับเพื่อนๆเกี่ยวกับการลงทะเบียนของกาบีนะครับล่าสุดทางลาลิก้าเนี่ยนำโดยฮาเวียนเตบาส ได้ส่งเรื่องขอยกเลิกการลงทะเบียนชุดใหญ่ของกาบี้ต่อศาลนะครับซึ่งเป็นเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการส่งเอกสารล่าช้านะครับเขามาเล่นแล้วตรงนี้นะแต่บาร์ซ่าของเราเนี่ยก็มั่นใจว่าส่งเอกสารตามกฎตรงทุกอย่างนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยกาบีก็ยังไม่ถูกยกเลิกการลงทะเบียนชุดใหญ่ของบาร์ซ่านะครับก็ติดตามกันต่อไปนะเพื่อนๆคือจะอะไรขนาดนั้นกับแค่ลงทะเบียนนักเตะเยาวชนคนนึงเนี่ยพอเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยไม่มีผิดกฎใช่ไหม เตบาสนายก็มาเรียกเกี่ยวกับเรื่องการส่งเอกสารช้าคือบาร์ซ่ามั่นใจว่าตรงตามกฎทุกอย่างครับที่ส่งไประยะเวลานะเนี่ยหาจุดเล่นทุกจุดเอาตรงก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผู้บริหารบาร์ซ่าต่อไปนะครับแล้วก็โจลาปาต้าครับได้ไปออกอีเวนท์ที่รวมเกี่ยวกับกัปตันทีมทุกกีฬานะครับของบาร์เซโลนามารวมตัวกันประชุมกันนะครับก็มีกัปตันทีมของนักเตะรุ่นเล็กด้วยนะครับรุ่นเด็กๆเยาวชนอะไรเงี้ยแล้วมันมีจุดกินใจเพื่อนๆคือโจลาปาต้ามีคำพูดคำหนึ่งก็พูดว่าผมสาบานว่าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของสโมสรเราบาร์เซโลนานี่ครับขณะที่เขาพูดประโยคเหล่านี้ไปเนี่ยมันก็มีความเหมือนตื้นตันใจ น่าจะเป็นแบบ อันนี้ผมเดานะอาจจะเป็นความแบบ มีความเรียกว่ามีอารมณ์ร่วมกับผู้ที่จะโจมตีสโมสรแล้วก็บวกกับความรักที่มีให้เนี่ยมันเลยเรียกว่าไงอ่ะ มันดั้นมันตื้นตันออกมาประมาณนั้นนะครับมีความอยากจะต่อสู้อะไรประมาณนี้แล้วเขาบอกว่าอย่าคิดว่าอารมณ์เนี้ยของฉันเนี่ยเป็นสัญญาณของความอ่อนแอฉันมีอารมณ์เพราะฉันตั้งหน้าตั้งตารอพวกที่เผชิญหน้ากับเราพวกวายร้ายทุกคนที่โจมตีเรา จะคิดว่าเนี่ยคือสัญญาณของความอ่อนแอ อย่างว่าครับช่วงนี้เนี่ยบาร์ซ่าโดนเรื่องของอะไรนะ คดีเนเกล่าเนาะเรื่องของหาว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ผู้ตัดสินแล้วล่าสุดเนี่ยเปเรสประธานเรอัลมาดริดก็ร่วมวงด้วยนะครับโดยอยู่ในฐานะที่เป็นฝ่ายเสียผลประโยชน์นะครับ ก็มาร่วมเป็นปรปักษ์บาร์ซ่าอีกคนนึง ไหนจะเรื่องล่าสุดที่จะโดนยกเลิกลงทะเบียนกาบี้ก็โหมรสุมเยอะครับช่วงนี้ มาเรื่องสดใสบ้างครับเปรดี้ครับก็เริ่มลงซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้วนะก็เดี๋ยวมาลุ้นว่าคืนวันอาทิตย์นี้เนี่ยเปรดี้จะได้ลงในศึก เอลกลาซิโก้ไหมนะครับผมมีข่าวมาว่าเชลซีของท่านท็อปโบลี่แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยยังคงจับตามองราฟินยาอยู่เช่นเคยนะครับเพราะว่าก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่เนี่ยที่เตะอยู่เนี่ยก่อนหน้านี้เชลซีก็มีการล่าตัวราฟินยาเช่นกันแต่ว่าบาร์ซ่าเราก็ไปปาดหน้าซื้อมาได้ก่อนนะครับแต่เขาก็ยังมีความสนใจอยู่ครับแล้วดูครับช่วงนี้เนี่ยราฟินยาฟอร์มดีด้วยเนี่ยโอ้โหเรียกว่าผมว่าท่านท็อปโบลี่น่าจะยังแบบยังอยากได้อยู่อะ ตรงๆครับในกรณีราฟินยาเนี่ยถ้าเกิด ผมกลัวจะเป็นกรณีเงินมาผ้าหลุดนี่แหละถ้าเกิดแบบบาร์ซ่าได้มาเยอะข้อเสนอมาเยอะเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะครับกับสถานการณ์การเงินที่ไม่ค่อยสู้ดีด้วย ติดตามกันต่อไปครับแต่ผมว่าชาบีก็น่าจะล้างตัวราฟินยาไว้นะครับกรณีเดียวกับเดมเบเล่นะครับ คือผมมองว่าถ้าเกิดว่าเดมเบเล่กลับมาเนี่ยเราเล่นร่วมกับราฟินยาได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาร่วมกันเนี่ยโอ้โหน่าจะยากที่จะปล่อยราฟินยาออกไปนะครับ เพราะบาร์ซ่าเราจะแข็งแกร่งมาก มีข่าวรายงานมาครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยค้างจ่ายเงินให้กับอัลบาในฤดูกาลหน้าเนี่ยถึง38ล้านยูโรนะครับคือมันค้างมาจากการที่แบบว่าบาร์ซ่าเนี่ยไป ตัดค่าเหนื่อย อะไรประมาณนี้ลดค่าเหนื่อยแล้วก็อาจจะค้างจ่ายให้ฤดูกาลหน้าอะไรเงี้ยเป็นสัญญาที่ทำกันไว้เพื่อให้มันแบบ financial fair play แบบรอดพ้นนะครับแต่ตรงๆครับ38ล้านยูโรเนี่ยมันเยอะมากครับบาร์ซ่าเนี่ยก็ น่าจะ ทำการกดดันหรืออยากให้อัลบาเนี่ยอยากให้ออกไปนะครับจริงๆลักษณะกรณีอัลบาเนี่ยมันเหมือนกับกรณีปิเก้ครับปิเก้เขาเนี่ยก็เรียกว่ายอมแขวนสตั๊ดยอมออกจากบาร์ซ่าเนี่ยก็เพื่อไม่ให้สโมสรเนี่ยต้องจ่ายค่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่บาร์ซ่าเนี่ยก็ยังยืนยันครับว่าอยากที่จะ อยู่กับบาร์ซ่าให้ หมด สัญญานะครับในปี 2024 แต่ผมมองว่าอย่างอัลบาเนี่ยไอ้เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยผมว่าเขาคุยกับเราได้นะครับคุยกับบาร์ซ่าได้เพราะว่าอัลบาเนี่ยก็รักในบาร์เซโลน่านะครับแล้วผมเชื่อว่าที่ผ่านมานักเตะบาร์ซ่ารุ่นเก่าๆอ่ะกินอิ่มแล้วเอาจริงเพราะว่าบาโตเมลเนี่ยก็ให้ค่าเหนื่อยโอเวอร์เกินครับผมมองว่าเขาคุยกันได้นะครับเรื่องนี้ก็รอติดตามต่อไปนะควันหลงหลังเกมที่พบกับบิลเบานะครับชาบี้ก็บอกว่า เราเนี่ยไม่สามารถจบเกมได้มันเป็นเรื่องเดิมๆอีกแล้วเราต้องเล่นเกมบุกให้ดีกว่านี้เราก้าวไปข้างหน้าในสนามที่ยากลำบากและเราเนี่ยลงเอยด้วยความเจ็บปวดแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเมื่อคุณชนะ 1-0 เนี่ยมันเป็นชัยชนะที่สุดยอดนะในนัดสำคัญเราคิดว่าข้างหน้าเราต้องปรับปรุงเกมรุกให้ดีกว่านี้เราเล่นได้ดีในช่วง 70-80 นาทีแต่ในสนามเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติหากเราเจอปัญหาที่ยากในช่วงท้ายพวกเขาเนี่ยกดดันกันมากเรามีโอกาส 2-3 ครั้งที่จะเป็นประตูที่ 2 ผมจำได้ว่า เรามีโอกาสทองที่มากกว่านี้แต่เราก็ทำไม่ได้แต่ก็จริงนะครับบาร์ซ่านี่ มันไม่ค่อยคมนะที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงท้ายเกมนาทีที่แบบ80 70อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะโดนบีบมากพอสมควรนะก็เลยเอาตัวรอดได้โดยชนะ 1-0 มาหลายนัดมากนะครับชาบี้ก็ได้ชมบันเด้แล้วบอกว่าศักยภาพของบันเด้เนี่ยนั่นยิ่งใหญ่มากครับเขาสามารถสร้างอาชีพนี้ได้อย่างยาวนานเขาเป็นนักเตะอาชีพได้ยาวนานแน่นอนที่บาร์เซโลนา เขาคือปรากฏการณ์เซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่และการเปิดเผยหรือว่าเป็นการแบบเปิดตัวเนี่ยที่ดีที่สุดในฤดูกาลเลยเขาอยู่ในระดับสูงมากและเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น โอในนัดล่าสุดนี่บันเด้ก็ค่อนข้างจะปั่นป่วนจี๊ดจ๊าดนะครับทำผลงานได้ดีมากผมชอบน้องตั้งแต่ยุคคูมันแล้วที่ลงมาแรกๆอ่ะในนัดล่าสุดครับที่บาร์ซ่าเนี่ยโดนเรียกว่าแฟนๆของบีเบาเนี่ย ทุ่มเงินปลอมนะครับก็คือที่เขียนว่ามาเฟียเนี่ย ในคดีของเนกิล่าครับที่โดนหาว่าไปซื้อผู้ตัดสินอะไรเงี้ย ชาบี้บอกว่าผมเคารพประชาชนของซานมาเมสก็คือสนามเหย้าของบิลเบานะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาปฏิบัติดีต่อผมอย่างดีเสมอมาบรรยากาศวันนี้ทำให้ผมประหลาดใจและเศร้าใจการตัดสินเนี่ย การตัดสินล่วงหน้าหรือตัดสินเรื่องที่ยังไม่มีความจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมก็คือสรุปชาบีก็คือก็ไม่ติดใจอะไรกับแฟนบอลของบิลเบานะครับก็คือยังเคารพแฟนบอลบิลเบาแต่แค่ รู้สึกว่า คือเรื่องนี้มันยังไม่ชัดเจนน่ะแล้วคุณก็มาเรียกว่าไงกล่าวหาเราเสียหายแล้วเนี่ยชาบีไม่พอใจจุดนี้นะครับ ผมพูดสั้นๆกรณีนี้แล้วกันที่บาร์ซ่าหาว่าไป จ่ายเงินใต้โต๊ะผู้ตัดสินที่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย สั้นๆครับมันเป็นการเหมือนที่ข่าวออกมานะครับก็คือว่าเหมือนบาร์ซ่าจ่ายเพื่อขอคำแนะนำผู้ตัดสินและเพื่อนๆคิดดูนะครับถ้าเกิดจ่ายใต้โต๊ะจริงๆเนี่ยทำไมแชมป์มันไม่ได้ทุกปีบางปีก็ว่าวจริงไหมครับมันก็ไม่ได้ว่าได้ขนาดนั้น และอีกอย่างอ่ะผลประโยชน์ผู้ตัดสินนะเพื่อนๆก็เห็นอยู่ครับว่ามันไม่ใช่แค่ทีมเรานะครับที่บางครั้งมีเรียกว่าจังหวะที่ดีในการแบบผู้ตัดสินเป่าเข้าข้างอะไรเงี้ยคือมันก็มีบ้างแต่มันน้อยครั้งมากๆครับ มีทีมอื่นบางทีมเนี่ย มีเรียกว่าอะไรได้ผลประโยชน์จากผู้ตัดสินเนี่ยเยอะกว่าเราอีกนะก็มีนะครับผม ก็ติดตามต่อไปครับ โจเมนเดสครับผมเอเย่นของฟาติเนี่ยก็มีข่าวว่าได้เสนอฟาติให้กับ4สโมสรในพรีเมียร์ลีก นั่นคือแมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลครับอันนี้ก็ต้อง กรองนิดนึงนะครับฟังหูไว้หูเพราะว่าที่มาก็เป็นของ เดอะซันนะครับโอ้โหความน่าเชื่อถือนี่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะก็เป็นสีสันนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคิดยังไงแชร์คอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับลงคลิปทุกวันนะครับ Not FC ขอบคุณครับ